สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับหัวหน้าเซลล์คริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพทุกท่านนะคะ คราวนี้เรากลับมาในเรื่องของบทเรียนเซลล์ ซึ่งบทเรียนเซลล์ในวันนี้จะเป็นบทเรียนบทที่เก้านะคะ เป็นบทเรียนบทที่เก้าในหัวข้อเรื่องบัญญัติสำหรับครอบครัว ซึ่งเรื่องของบัญญัติสำหรับครอบครัวเนี่ยจริงๆมันจะมีอยู่สองส่วน แต่อินขอแยกเป็นบทที่เก้าและเป็นบทที่สิบเลยก็แล้วกัน ซึ่งบทที่เก้าจะเป็นบัญญัติของครอบครัว แต่เน้นเน้นใคร เน้นกลุ่มวัยรุ่น ส่วนในตอนที่สิบก็จะเน้นกลุ่มของผู้ใหญ่นะคะ โอเคเรามาดูว่าบทบัญญัติสำหรับครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรา ในบทเรียนของ จี สิบสอง เนี่ยซึ่งซึ่ง ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นการเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างรอบด้านรวมไปถึงการใช้ชีวิตครอบครัวด้วยจำได้ไหมเราพูดกันตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า ในในในหลักของ จี สิบสอง ก็คือว่าพอเรารับใช้พระเจ้าอ่ะอยากจะให้เอาสามีเอาภรรยาเอาลูกเอาพ่อแม่ของเรามาร่วมรับใช้ด้วยเป็นครอบครัวคราวนี้พอพูดถึงบรรยากาศของการเป็นครอบครัวเนี่ยในบทเรียนตรงนี้ก็มีเน้นเหมือนกันเน้นเรื่องของการหาคู่ชีวิตตั้งแต่ตอนต้นเลยนะก็คือว่าเน้นกลุ่มของวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มของเยาวชนคือถ้า ในในหลักการของพระเจ้าเนี่ยคือว่าการได้พบคู่ชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็การแต่งงานน่ะถือเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็เป็นมรดกที่พระเจ้าประทานให้กับผู้ที่ไว้วางใจให้กับพระองค์แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยการที่แต่ละคนจะไปถึงจุดจุดนั้นน่ะมันก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกอารมณ์และความรู้สึกต่างๆที่พระเจ้าประทานให้กับเราเนี่ยมันเหมือนเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เราจะต้องใช้มันอย่างถูกต้องคราวนี้บทเรียนนี้สำคัญอะไรกับเราเพราะว่าคนที่ฟังส่วนใหญ่ก็คือไม่ใช่วัยรุ่นแน่นอนน่ะแต่เราสามารถใช้บทเรียนนี้กับคนที่เป็นลูกหลานของเราได้และเราสามารถใช้บทเรียนนี้ให้กับสมาชิกที่เป็นเยาวชนแล้วก็เป็นวัยรุ่นถ้าเขาเริ่มต้นถูกต้องเนี่ยในที่สุดกลางทางและปลายทางของเขาก็จะถูกด้วยเราต้องเราเราต้องรู้อย่างหนึ่งเลยว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในมากที่สุดในสังคมก็คือเป็นปัญหาของครอบครัวมีการหย่าร้างมีการตบตีมีการทิ้งขว้างมีการแตกร้าวของครอบครัวเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ได้ถูกสร้างตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นบางทีแต่งงานไปแล้วมารู้จักกับพระเจ้าทีหลังหรืออะไรเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นบทเรียนในตรงนี้เนี่ย มันก็จำเป็นสำหรับการที่เราจะสอนลูกหลานหรือว่าสอนสมาชิกที่อยู่ในวัยวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนเพื่อที่เขาจะสามารถมองอนาคตอย่างถูกต้องถ้าเกิดว่าเขาถูกต้องตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเราก็จะสบายใจในการที่จะให้เขาใช้ชีวิตที่อย่างมีความสุขแล้วก็มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าเอาละเรามาดูด้วยกันนะคะว่าบัญญัติสำหรับครอบครัวแล้วก็เน้นสำหรับกลุ่มวัยรุ่นวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรที่ต้องคำนึงในในประการแรกเลยก็คือว่าเป็นข้อควรระวังสำหรับวัยรุ่นนะเป็นข้อควรระวังสำหรับวัยรุ่นมีอะไรบ้างที่วัยรุ่นที่เป็นคริสเตียนเขาจะต้องระมัดระวังในกอไก่นะคะก็คือว่า เราจะต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าข้อควรระวังสำหรับวัยรุ่นก็คือว่าเราจะต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าบอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์คือวัยรุ่นเนี่ยวัยหัวเลี้ยวหัวต่อบางบางครั้งส่วนใหญ่เขาจะฟังเพื่อนใช่ไหมเขามักจะฟังเพื่อนมากกว่าฟังพ่อแม่หรือว่าเขามักจะไปฟังเนื้อหาจาก Google หรือว่าไปฟังเนื้อหาจากจากโซเชียลมากกว่าแต่คราวนี้จริงๆในทัศนะของพระเจ้าแล้วก็การที่เราจะ ดูแลชีวิตของเขาให้ให้ให้สงบราบเรียบในทางของพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องหนุนใจแล้วก็เตือนเตือนสมาชิกที่อยู่ในระดับเยาวชนว่าให้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเพราะมันจะทำชีวิตของเขาให้ไปสู่แสงสว่างที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วก็ข้อขอไข่นะคะก็คือว่าต้องปฏิเสธการเทียมแอกในทุกรูปแบบอันนี้ป้องกันเอาไว้ดีกว่าการแก้ไขเรารู้เลยว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องมาแก้ไขเพราะเราไม่เริ่มต้นที่จะป้องกันแต่ว่าแนวทางของพระเจ้าเนี่ยบอกสำหรับการจะใช้ชีวิตคู่ในอนาคตหรือการจะหาคู่เลยพระคัมภีร์บอกว่าอะไรอย่าไปเทียมแอกในทุกรูปแบบเพราะร้อยทั้งร้อยเวลาที่เราไปเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อเราจะหลุดจากความเชื่อในสองโครินธ์บทที่หกนะคะ ข้อที่สิบสี่ สิบห้าท่านอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อเพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอธรรมและความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไรพระคริสต์กับเบลิเบลิอันจะลงรอยกันได้อย่างไรหรือคนที่เชื่อจะมีส่วนอะไรกับคนที่ไม่เชื่อดังนั้นข้อควรระวังในวิถีของวัยรุ่นจริงๆไม่ต้องวัยรุ่นนะทุกๆวัยเวลาที่เราจะสร้างครอบครัวหรือว่าเราจะลงมือทำธุรกิจหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับความมั่นคงของของชีวิตของเราเนี่ยอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีเป้าหมายต่างกันหรือว่าคนที่มีความเชื่อต่างกันคนที่มีทัศนคติต่างกันระยะแรกอาจจะใช่แต่ต่อไปอ่ะมันมันไม่ใช่ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเวลาวัยรุ่นเนาะเวลาเราเห็นใครถูกใจถูกตาบางบางทีเราก็อาจจะคิดว่าโอ้นี่มาจากพระเจ้าแต่ขำๆที่เคยได้ยินเมื่อนานมาแล้วบอกว่าอย่าไปด่วนเลือกคู่บางทีเรานึกว่าเป็นเนื้อคู่แต่ว่าปลายทางอ่ะเขาคือเนื้องอกของเราก็คือเราต้องตัดออกอ่ะดังนั้นเราไม่ควรจะคบหาอย่างที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะป้องกันดีกว่าแก้ไขคราวนี้ในข้อคอควายคืออะไร ข้อคอควายก็คือว่าเราจะต้องมีการทดสอบวิญญาณ <laughs> อะไรบางมันไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของความล้ำลึกอะไรนะคะการทดสอบฝ่ายทดสอบวิญญาณหมายถึงอะไรหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งบอกว่าท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลกคือกำลังจะหนุนใจแล้วว่าเวลาที่เราจะมีคู่ชีวิตหรือว่าใช้คู่ชีวิตหรือจะคบค้าสมาคมกับใครเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีวิญญาณแบบเดียวกันไม่ใช่เราเชื่อพระเจ้าเรารักพระเจ้าแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อไม่รักพระเจ้าเขาอาจจะมีแนวโน้มในการพาเราไปสิ่งที่ไม่ถูกต้องจำได้ไหมแม้แต่ระดับของกษัตริย์ที่มีปัญญามากที่สุดในโลกก็คือกษัตริย์ซาโลมอนแต่ช่วงเวลาที่กษัตริย์ซาโลมอนต้องพรากไปจากพระเจ้าเพราะอะไรก็เพราะว่าคนที่เขารักไม่ได้เชื่อพระเจ้าไงก็เลยพาให้เขาออกนอกทางของพระเจ้าดังนั้นสติปัญญาอย่างเดียวอ่ะไม่ได้สามารถเอาให้เราอยู่ในทางของพระเจ้าได้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีมีคู่คิดหรือว่าคู่ชีวิตที่ถูกต้องด้วยนะแล้วก็ประการที่งองูนะคะ งองูก็คือว่าเราจะต้องเรียนรู้จักการรอคอยเวลาของพระเจ้าคือการที่คริสตจักรเอาบทเรียนนี้ขึ้นมาไม่ใช่สอนให้สมาชิกหรือว่าสอนให้เยาวชนมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความอยากจะมีคู่แต่เราเป็นการสอนแล้วก็เป็นการอบรมเพราะว่าในที่สุดแล้วท้ายที่สุดการแต่งงานเนี่ยคือน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าอวยพรให้มีลูกดกเต็มทวีแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะเราต้องเสริมสร้างทัศนคติที่ถูกต้องป้องกันเขาเอาไว้ก่อนและในงองูเนี่ยก็คืออะไรในปัญญาจารย์บอกว่ามีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับทุกเรื่องราวคือแน่นอนว่าในที่สุดแล้วอ่ะพระเจ้าจะต้องจัดเตรียมคู่ให้กับเราแต่คราวนี้ต้องรู้จักรอเวลาในภาษาสุภาษิตในบ้านเราก็มีหลายๆคำที่พูดถึงในเรื่องนี้ว่าอย่าชิงสุกก่อนหามหรือว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้วตอนนี้คิดไม่ออกแต่ว่าก็คือเหมือนกับให้เรารอเวลาที่เหมาะสมนะคะให้เรารอเวลาที่เหมาะสมอันนี้เป็นข้อควรระวังสี่ข้อกขคงก็คือว่าวัยรุ่นต้องเชื่อฟังพระวจนะนะเพราะว่านั่นคือแหล่งนำทิศทางนำความสว่างให้กับชีวิตของเราแล้วก็ต้องปฏิเสธการเทียมแอกในทุกรูปแบบไม่ได้หมายถึงเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เท่านั้นแต่การคบหาเพื่อนอย่างสนิทเพราะว่านิสัยอ่ะมันจะดึงดูดกันถ้าเราคบกับคนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าหรือว่าเขาไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนละทางกับพระเจ้าอ่ะเราสมมุติว่าเราชวนกันเข้าโบสถ์แต่คนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าบางครั้งเขาชวนเราไปเข้าบ่อนอะไรอย่างเงี้ยวิถีชีวิตสองอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องป้องกันชีวิตของเราเองเอาไว้ก่อนแล้วก็ประการที่สามก็คือต้องทดสอบวิญญาณเวลาที่เราจะอยู่กับใครอย่างสนิทสนมเนี่ยวิญญาณมันต้องเป็นวิญญาณเดียวกันมันจะต้องไม่ต่อสู้กันไม่ใช่ว่าแบบเราไปหาคนที่ ที่ที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าหรือว่าเขาไม่รักพระเจ้าพอเรารักพระเจ้าเขาไม่รักพระเจ้าเนี่ยมันก็จะตีกันนะคะแล้วก็งองูก็คือว่าเราจะต้องเรียนรู้จักในการที่จะรอคอยเวลาของพระเจ้าแน่นอนไม่พูดแบบนี้ไม่ได้พอพูดจบปุ๊บลูกหลานจะต้องไปรีบหาแฟนไม่ใช่แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะมีเวลาที่เหมาะสมนะคะอย่าอย่าอย่าทำอะไรที่ไม่เหมาะสมและแทนที่เราจะได้ของดีที่สุดบางครั้งเราก็อาจจะได้แค่ของดีแทนที่เราจะได้ของดีบางครั้งเราอาจจะได้ของแค่พอใช้เท่านั้นก็ระมัดระวังคราวนี้เรามาดูเจ็ด เจ็ดหลักพื้นฐานของการจีบกันเนี่ยก็มีพระคัมภีร์มีการสอนแบบนี้ด้วยนะคะอัศจรรย์ไหม เจ็ดหลักพื้นฐานของการจีบกันอันนี้เอาไว้สำหรับหนุนใจเยาวชนนะคะแล้วก็เอาไว้สอนเยาวชนเลยและเอาไว้สอนลูกหลานของเราด้วยคือหลายครั้งถ้าสมมุติว่าเราเราเราไม่ใส่ใจในเรื่องนี้พอมันบานปลายไปแล้วเนี่ยเราจะตามมาแก้ไขไม่ได้แต่ว่าในพระวจนะของพระเจ้าวางรากฐานเอาไว้แบบเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยก็คือว่าถ้าคุณมีพื้นฐานที่ดีคุณถูกสร้างด้วยคำสอนที่ดีพอคุณโตไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องอ่ะเรามาดูด้วยกันนะคะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีหลักเจ็ดประการของการจีบกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะในประการที่หนึ่งก็คือว่า ต้องเชื่อว่าพระเจ้าอ่ะมีพระประสงค์บางอย่างสำหรับชีวิตของคุณประการที่หนึ่งนะคะจะจีบกับใครหรือจะให้ใครจีบก็แล้วแต่ เราก็ต้องเชื่อว่าพระเจ้าอ่ะมีพระประสงค์บางอย่างสำหรับเราอ่าเราต้องถามพระประสงค์ของพระเจ้าก่อนนะคะในโรมบทที่สิบสองข้อที่สองบอกว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะรับการเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเอาล่ะคราวนี้หนุนใจเราว่า พระเจ้าเนี่ย มีพระดำริในชีวิตของเราและดำริของพระเจ้านะทุกอย่างล้วนแล้วแต่ดีแต่ว่าปัญหาใหญ่ของมนุษย์คืออะไรปัญหาใหญ่ของมนุษย์คืออยากได้พระพรโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้า <laughs> อยากได้พระพรโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้าแต่ว่าในทางของพระเจ้าเนี่ยคือว่าเราต้องคำนึงถึงพระเจ้าก่อนแล้วเราจึงจะได้รับพระพรที่ถูกต้องเหมาะสมดังนั้นเวลาที่เราจะจีบกันหรือว่าวัยรุ่นจะใช้ชีวิตในแบบตรงนี้เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้ามีพระประสงค์แล้วก็มีพระดำริดังนั้นเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนแล้วก็ขอให้พระเจ้าค่อยๆเปิดเผยแล้วก็ขอให้พระเจ้าได้ทรงนำคืออย่าด่วนตัดสินให้รู้ว่าพระเจ้าน่ะมีพระประสงค์ที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะคะโอเคก็คือนึกถึงพระเจ้าก่อนอันนี้นึกถึงพระเจ้าก่อนอันนี้เช่นอะไรถ้าอธิบายให้แบบการเข้าใจง่ายๆก็อาจจะแบบจะไปไหนจะทำอะไรยังไงกับใครเนี่ยอธิษฐานขอให้พระเจ้าปกป้องให้พระเจ้าป้องกันก่อนนะคะถ้าไม่ใช่คนที่ดีไม่ใช่คนที่ถูกต้องเข้ามาแล้วทำให้เราเสียหายก็ขอให้พระเจ้าเอาไปซะอย่างดีกว่านะมาดูประการที่สอง หลักเจ็ดประการพื้นฐานของการจีบกันนะคะหนึ่งนอกจากจะบอกว่าต้องเชื่อว่าพระเจ้ามีพระประสงค์บางอย่างสำหรับชีวิตของเราแล้วประการที่สองคืออะไรสองก็คือว่าสงวนร่างกายเอาไว้ด้วยความสัตย์ซื่อเพื่อพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสงวนร่างกายไว้ด้วยความสัตย์ซื่อเพื่อพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวของท่านเองหลายคนจะบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรตัวฉันเป็นของฉันคนอื่นมาอย่ามายุ่งไม่จริงสำหรับการที่เป็นคริสเตียนร่างกายของเราอ่ะเป็นของพระเจ้าพระเจ้าไถ่มาแล้วด้วยราคาสูงสูงแค่ไหนสูงก็คือชีวิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยดังนั้นการดำเนินชีวิตในร่างกายนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติพระเจ้าแล้วก็รักษาถนอมรักษาร่างกายเอาไว้ด้วยความสัตย์ซื่อเพื่ออะไรเพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะคะแล้วก็เพื่ออะไรจริงๆแล้วก็คือว่าเพื่อให้เราให้สิ่งที่ดีที่สุดของเรากับคนที่เราจะได้มาอย่างดีที่สุดที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้นะคะเรามาดูในตรงนี้ก็มีกขคงจอีกเช่นเดียวกันกไก่ก็คือว่า ยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินใจกอไก่ก็คือยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินใจในปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อที่หนึ่งในปฐมวัยให้เราระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างเจ้าก่อนที่ยามทุกข์ร้อนจะมาถึงและปีเดือนจะใกล้เข้ามาเมื่อข้าพเจ้ากล่าวว่าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเดือนนั้นเลยคือในประโยคแรกบอกว่าในปฐมวัยให้เราระลึกถึงพระผู้สร้างปฐมวัยก็คือวัยของเยาวชนวัยของวัยรุ่นนี่แหละสิ่งที่เราจะต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกก็คือพระเจ้าเนาะนึกถึงพระเจ้าเอาไว้ตอนที่เราอยู่ในปฐมวัยเพื่ออะไรเพื่อปัจฉิมวัยอ่ะเราจะได้ไม่โศกเศร้าเสียใจเราเห็นในหลายกรณีนะคะบรรดาลูกๆหลานๆจริงๆจริงๆคนที่ฟังเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานหรอกเนาะคือเราเห็นในหลายๆกรณีว่าคนที่อยู่ในปัจฉิมวัยถ้าตอนที่เขาอยู่ในปฐมวัยเขาไม่ได้เลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าปัจฉิมวัยบางคนก็เต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็เต็มไปด้วยความแตกร้าวเต็มไปด้วยการแตกแยกซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าอะน้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เรามีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มีสันติสุขดังนั้นจุดเริ่มต้นอันแรกก็คือว่ามอบให้พระเจ้าอ่ะเป็นผู้ตัดสินใจมีอะไรก็อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนเสมอนะคะแล้วก็ประการที่ขอไข่ก็คือว่าระลึกไว้เสมอว่าร่างกายของคุณเนี่ยคือวิหารของพระเจ้าเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วว่าร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราได้รับจากพระเจ้าเราไม่ใช่ตัวไม่เราไม่ใช่เจ้าของของตัวเราเองดังนั้นในประการที่สองเนี่ยตระหนักเสมอเวลาจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครระลึกว่าเรากำลังไปพร้อมกับวิหารร่างกายของพระเจ้านะคะแล้วก็คอควายก็คือว่าคุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วในการที่เป็นวิหารของพระเจ้าเนี่ยก็คือว่าพระเจ้าชำระเราให้บริสุทธิ์แล้วเมื่อก่อนเราอาจจะเคยสกปรกด้วยความผิดบาปเนาะแต่ว่าเวลาที่เรามาเชื่อในพระเจ้าเราต้องรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยชำระเราให้บริสุทธิ์แล้วในหนึ่งโครินธ์บทที่ สามข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าถ้าผู้ใดทำลายวิหารของพระเจ้าพระเจ้าก็จะทำลายผู้นั้นเพราะวิหารของพระเจ้าเป็นที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์และท่านเป็นวิหารนั้นคือพระเจ้าต้องการให้เรารักษาเนื้อรักษาตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นเยาวชนแล้วก็เป็นวัยรุ่นเนาะเราจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัว ไม่ไม่เพียงแต่ว่าเป็นตัวของเราเองแต่เราต้องรู้ว่าตัวของเราอ่ะคือพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าชำระแล้วอย่าให้ใครทำให้สกปรกโดยเฉพาะตัวของเราเองนั่นแหละจริงๆใครจะทำตัวของเราสกปรกได้หรือไม่อ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวของเราว่าเรายอมให้เขาทำหรือเปล่าถูกไหมคะดังนั้นก็คือหนุนใจให้เยาวชนได้ตระหนักว่าร่างกายของเราเป็นวิหารและพระเจ้าชำระแล้วแล้วก็ประการที่งองูประการที่งองูก็คือว่ายืนหยัดต่อสู้กับการทดลองประการที่งองูก็คือว่าเราจะต้องยืนหยัดต่อสู้กับการทดลองเราย้อนกลับไปตอนต้นก็คือว่าพระเจ้าให้มนุษย์แต่ละคนมีอารมณ์และความรู้สึกนั้นเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าแต่เราจะต้องใช้สิ่งเหล่านั้นให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะดังนั้นเราจะต้องยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้กับการทดลองในหนึ่งโครินธ์บทที่แปดบทที่หกข้อที่สิบแปดบอกว่า จงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณีบาปอย่างอื่นที่มนุษย์กระทำนั้นเป็นบาปนอกกายแต่คนที่ล่วงประเวณีนั้นทำผิดต่อร่างกายของตนเองทำผิดต่อร่างกายของตนเองก็คือทำผิดต่อวิหารของพระเจ้านั่นเองเราทำให้วิหารของพระเจ้าเนี่ยไม่สง่างามหรือว่าเราทำให้วิหารของพระเจ้าเนี่ยไม่บริสุทธิ์นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นในในการที่เราจะรักษาร่างกายของเราไว้ด้วยความสัตย์ซื่อก็คือว่าเราจะต้องยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้กับการทดลองในพระธรรมหนึ่งหนึ่งโครินธ์บทที่สิบใช่ไหมคะพูดถึงเรื่องการทดลองจะมีมาถึงชีวิตของเราแน่นอนแต่ว่ามันไม่เกินกำลังและพระเจ้าบอกว่ามันมีทางหลีกเลี่ยงได้ด้วยดังนั้นคุณพ่อบอกเสมอว่าถ้าไม่อยากล้มก็อย่าไปเดินบนถนนลื่นอะไรที่เราป้องกันเอาไว้ก่อนได้ก็ป้องกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่ที่พระเจ้าหนุนใจแล้วก็จอจานก็คือว่าให้เราถวายตัวให้เป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าถวายตัวให้เป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแน่นอนพระเจ้าไถ่เรามาเราเป็นของพระเจ้าแล้วแต่ย้ำเตือนอีกสักครั้งหนึ่งอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเวลาว่า เรามอบกายของเราเนี่ยให้กับพระเจ้าแล้วนะในโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งบอกว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายอาจารย์เปาโลเรียกร้องให้เราถวายตัวถวายตัวของเราในที่นี้ก็คือว่าถวายทุกมิติในชีวิตของเราเพื่อให้เป็นเครื่องบูชาไม่ไม่ใช่เอาตัวเราไปเผาไฟให้เป็นเครื่องถวายแบบนั้นไม่ใช่แต่หมายความว่าการใช้ชีวิตของเราทุกมิติการกินการนอนการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตถวายให้กับพระเจ้าและให้พระเจ้าได้รับเกียรติในทุกมุมในชีวิตของเรานั่นแหละคือการนมัสการโดยจิตวิญญาณและพระเจ้าก็พอพระทัยดังนั้นกลับมาในส่วนตรงนี้ก็คือว่าข้อควรระวังหรือว่าการที่พระเจ้าหนุนใจสำหรับวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยนะคะก็คือว่าบางคนเจอเพศตรงข้ามแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดนะตัดสินใจผิดพลาดโดยปล่อยให้อะไรรูปลักษณ์ภายนอกนำไปโดยไม่ปรึกษาพระเจ้าซึ่ง เอ่อจริงๆแล้วมันก็เป็นปกติเนาะตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นน่ะเราก็คิดแบบนั้นถูกไหมคะเราจะเลือกคนสวยเราจะเลือกคนหล่อเราจะเตะตาที่ที่บุคลิกภายนอกเท่านั้นแต่ว่าในที่สุดพออายุเรามากขึ้นหรือว่าเราเข้าถึงแก่นสัจธรรมเนี่ยเราจะพบว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันมันมันไม่ใช่ของจริงในการที่จะทำให้คนอยู่ด้วยกันได้สิ่งที่ทำให้คนอยู่ด้วยกันได้อย่างถาวรก็คือลักษณะนิสัยและก็ทัศนคติของแต่ละคนที่ที่เหมือนกันนะคะดังนั้นก็หนุนใจว่าอย่าอย่าอย่าทำอะไรโดยไม่ปรึกษาพระเจ้าวิธีที่เราควรจะทำก็คืออธิษฐาน ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและถ้าภายในของเรามันบอกว่าไม่ถูกต้องหรือมีเสียงจากคนอื่นจากผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าไม่ถูกต้องเราก็ต้องยุติความสัมพันธ์นั้นนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วอ่ะมันจะเป็นกับดักจากศัตรูแล้วก็ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าหลายๆคู่ที่ที่เห็นมาแล้วนะในการที่แบบไม่ได้ปรึกษากับพระเจ้าหรือว่าไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามพระวจนะของพระองค์เนี่ยก็หลายๆคู่ก็จะจบไม่สวยอ่ะนะคะเพราะว่าเราเราเราจบไม่สวยแน่ถ้าเราไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตแต่ถ้าเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเนี่ยต่อให้เริ่มไม่สวยแล้วก็จบสวยแต่ว่า บทเรียนในตอนนี้พระเจ้าต้องการให้เราเริ่มต้นสวยตรงกลางสวยแล้วก็จบสวยด้วยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องสอนเยาวชนของเราเอาล่ะ เมื่อกี้พูดถึงเจ็ดประการใช่ไหมเมื่อกี้ไปก็ได้สองประการเองนะเจ็ดประการที่บอกว่าเป็นหลักของการจีบกันนะคะหนึ่งก็คือต้องรู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีสำหรับเราสองก็คือว่าเราจะต้องสงวนร่างกายของเราด้วยความสัตย์ซื่อไว้กับพระเจ้าสามคืออะไรสามก็คือว่าบ่มเพาะมิตรภาพอันดีประการที่สามนะคะเราต้องบ่มเพาะมิตรภาพอันดีคือหมายความว่าอะไรในฐานะของเยาวชนนะกลุ่มคนที่มีอิทธิพลกับเขามากที่สุดก็คือเพื่อนดังนั้นในฐานะที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรักษามิตรภาพที่ถูกต้องคือจะต้อง เลือกเพื่อนอย่างฉลาดเราจะต้องเลือกเพื่อนอย่างฉลาดเนาะในในสุภาษิตของคนไทยก็บอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดพด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเหมือนกันแหละแล้วก็คนที่เดินกับปราชญ์ก็จะฉลาดอันนี้พระคัมภีร์บอกไว้แล้วก็คนที่เดินกับคนโง่ก็จะมีภัยอันตรายดังนั้นในวิถีชีวิตของการใช้ชีวิตของเยาวชนก็เช่นเดียวกันนะคะคุณจะต้องเลือกเพื่อนให้ดีแล้วก็เพื่อนที่เป็นยิ่งโดยเฉพาะเพื่อนต่างเพศเนี่ยต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยเรามาดูตัวอย่างนะเรามาดูตัวอย่างว่าในพระคัมภีร์เนี่ยดาเนียลอันนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนในเพศตรงข้ามแต่ว่ากำลังพูดถึงว่าการเลือกเพื่อนที่ถูกต้องอ่ะมันมีผลสำหรับชีวิตของเราดาเนียลเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทอยู่สามคนเพื่อนสนิทคนแรกของดาเนียลชื่อฮานันยานะฮานันยาแปลว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อโอ้โหเห็นไหมเพื่อนเขาดีมากเลยเขาเลือกเพื่อนที่แบบว่ามีความหมายว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่ออีกคนหนึ่งชื่อมิชาเอลมิชาเอลแปลว่าจะมีผู้ใดเหมือนพระเจ้าหรือนี่ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สนิทสนมกับเขาแล้วก็คนที่สามก็คืออาซาริยาอาซาริยาแปลว่าอะไร แปลว่าพระเจ้าคือผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้าโอ้โหนี่ดูสิคะว่าแวดล้อมของชีวิตของดาเนียลเขาเต็มไปด้วยเพื่อนที่เป็นสหายของพระเจ้าชื่อของเขามีความหมายที่เกี่ยวเนื่องกับพระเจ้าทั้งนั้นดังนั้นทั้งสามคนที่เป็นเพื่อนของดาเนียลเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนดาเนียลในทางที่ถูกต้องแล้วก็มาหนุนใจเราด้วยนะคะว่าอย่ายอมรับไมตรีของคนที่ไม่ใช่สหายของพระเจ้าเพราะไม่ใช่เขาจะไม่ทำนำพาเราไปในทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะเขาจะพาเราไปผิดทิศผิดทางแน่เพราะว่าเขาไม่มีผู้นำทางที่ถูกต้องก็คือพระเจ้าหนุนใจเยาวชนนะคะเพราะบ่มมิตรภาพที่ถูกต้องนะมิตรภาพที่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 มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางแล้วก็ประการที่สี่นะคะประการที่สี่ก็คือว่าเราจะต้องรู้คุณค่าของตัวเอง ประการที่สี่ก็คือว่าจะต้องรู้คุณค่าของตนเองในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบเพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริเอาไว้ล่วงหน้าให้เรากระทำก็คือเหมือนจะจะหนุนใจทั้งทั้งทั้งเยาวชนผู้หญิงและก็เยาวชนผู้ชายชีวิตของเราเนี่ยมีคุณค่าอย่าใช้มันอย่างไร้ค่านะชีวิตของเรามีคุณค่ามีคุณค่ามากขนาดไหนบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ามีคุณค่าเทียบเท่ากับพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาปเราแล้วคราวนี้คุณค่าของเราคือพระเจ้าดำริให้เราทำดีไม่ใช่ให้เราทำชั่วดังนั้นการที่เราจะมีครอบครัวในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องต้องเลือกเลือกคนที่เขาเห็นคุณค่าเราคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราเขาก็จะทำลายคุณค่าชีวิตของเรานะคะแล้วก็ คนที่ไม่เคารพตนเองอันนี้เป็นข้อควรระวังนะคนที่ไม่ค่อยเคารพตนเองหรือว่าไม่เห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยมักจะรวมตัวกันกับคนที่รู้สึกแบบเดียวกันนะคนที่ไม่เห็นคุณค่ามักจะรวมตัวกันกับคนที่รู้สึกแบบเดียวกันแล้วก็ในที่สุดอ่ะก็ก็พากันทำลายคุณค่าของตัวเราเองซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียนเพราะว่าชีวิตคริสเตียนอ่ะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าพระเจ้าเนี่ยเห็นคุณค่าเราดังนั้นเมื่อพระเจ้าเห็นคุณค่าเราเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองมนุษย์ทุกคนมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอย่าให้ใครเนี่ยย่ำยีเกียรติและศักดิ์ศรีของเราแล้วก็อย่างที่บอกตอนต้นแล้วคือว่าถ้าเราเห็นคุณค่าของตัวเราเองอ่ะคนอื่นจะไม่กล้าทำลายค่าของเราแต่ที่คนอื่นกล้าทำลายค่าของเราเพราะเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองดังนั้น ให้ก็ฝึกเอาไว้นะคะว่าเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่ที่พระเจ้าได้สร้างเอาไว้แล้วก็เป็นผลงานชิ้นเอกของพระองค์ดังนั้นอย่าให้ใครทำลายคุณค่าของเราจะคบหาสมาคมกับใครก็ตามอย่าให้คนนั้นน่ะเขาทำลายคุณค่าของเรานะคะแล้วก็ประการที่ห้านะคะประการที่ห้าก็คือว่าพร้อมจะรอคอยประการที่ห้าก็คือพร้อมจะรอคอยก็พูดตั้งแต่ในพระธรรมปัญญาจารย์แล้วบอกว่าทุกอย่างมีเวลามีวาระนะคะ เเราไม่ควรจะเร่งเวลาหรือว่ามีในขณะเดียวกันก็ไม่ควรปล่อยเวลาให้เนิ่นนานดังนั้นก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะมีเวลาถ้ายังไม่ใช่เวลาก็ไม่ต้องรีบนะคะมันมีเวลาที่ดีที่สุดที่มาจากพระเจ้าดังนั้นก็คือเยาวชนน่ะที่เราพูดถึงว่าให้เราสนใจในเรื่องนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้เรารีบร้อนในการมีคู่แต่ให้เป็นการเรียนรู้ล่วงหน้าเพื่อว่าถึงเวลาหนึ่งพอเราจะมีคู่เราจะได้มีอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะแล้วก็ประการที่หกประการสุดท้ายนะคะประการที่หกประการสุดท้ายก็คือว่าจงไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จงไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เวลาที่เราเชื่อในพระเจ้าแล้วเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็เสียงเตือนที่จะชัดที่สุดเชื่อเลยว่าเยาวชนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์หรอกใช่ไหมถ้าเราอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์จะเตือนเราตรงๆแต่ต่อให้เราไม่อ่านพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าก็สามารถเตือนเราตรงๆได้ผ่านผ่านทางไหน ผ่านทางมโนธรรมแล้วก็จิตสำนึกของเราเพราะว่ามโนธรรมที่อยู่ในมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพระวิญญาณของพระเจ้าลึกๆของเราเนี่ยพระเจ้าจะคอยเตือนพระเจ้าจะคอยสอนพระเจ้าจะคอยแนะนำถ้าเราไวต่อพระวิญญาณและพระวิญญาณบอกว่าไม่ก็คือไม่หลายคนที่ชีวิตพังพินาศเพราะอะไรเพราะพระวิญญาณบอกว่าไม่แต่คุณดึงดันว่าใช่เมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากพระเจ้าอะยังไงมันก็ไม่ใช่แต่ว่าข่าวดีก็คือว่าพระเจ้ามีสิ่งที่ใช่สำหรับเรานะคะเรียนรู้ที่จะรอคอยแล้วก็ไวต่อพระองค์ในโรมบทที่แปดข้อที่สิบสี่บอกว่าเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้าคือพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยพร้อมที่จะนำชีวิตของเราแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้หนุนใจเราว่าพระเจ้าทรงกำหนดนัดหมายกับคู่ชีวิตในอนาคตของคุณเอาไว้แล้วนะคะถ้าพระเจ้าทรงนำเราแล้วเรายอมให้พระเจ้าเป็นผู้กำหนด กฎนัดหมายนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องทำพันธสัญญากับพระเจ้าว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะผูกพันชีวิตกับคนที่พระเจ้าจัดเตรียมเท่านั้นอย่าไปใช้ชีวิตกับคนที่พระเจ้าไม่ได้จัดเตรียมนะคะโอเคสรุปสุดท้ายแล้วก็คือว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นสมบัติที่พระเจ้าประทานให้แต่ละคนดังนั้นควรเก็บแล้วก็ถนอมเอาไว้เหมือนเป็นของล้ำค่าที่สำคัญยิ่งยวดก็คือว่าการแต่งงานตามน้ำพระทัยของพระเจ้าคือมรดกที่พระเจ้าวางไว้ให้กับผู้ที่ไว้วางใจทุกคนนะคะดังนั้นบทเรียนในวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการหนุนใจแล้วก็สอนเราในฐานะของการที่เราเป็นผู้นำในฝ่ายจิตวิญญาณและก็เรามีโอกาสที่จะต้องดูแลคนรุ่นต่อไปหรือว่าในฐานะที่เรามีลูกมีหลานนะการป้องกันน่ะดีกว่าการแก้ไขเป็นไหนๆนะคะดังนั้นการที่เราเสริมส่งเสริมทัศนคติที่ถูกต้องจะมีคู่จะต้องเลือกคู่อย่างไรจะจีบกันจะต้องจีบกันอย่างไรเพื่อที่ชีวิตของเขาน่ะเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องมีคู่อ่ะมันจะได้ไม่มีปัญหาและมันก็จะเป็นการลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างถาวรในอนาคตดังนั้นก็ขอฝากบทเรียนนี้ไว้ที่เราจะสามารถใช้กับลูกหลานของเราเองแล้วก็ลูกหลานที่อยู่ในคริสตจักรนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าขอบคุณสำหรับบัญญัติในครอบครัว เน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนเมื่อเขาได้มีจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องมีทัศนคติมีแนวคิดที่ถูกต้องชีวิตในตอนปลายของเขาก็จะถูกต้องด้วยถ้าเราสามารถสร้างเยาวชนให้เขามีชีวิตที่ถูกต้องเราก็จะหมดปัญหาในการที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาตามหลังเมื่อเขาแต่งงานไปแล้วขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรถ้อยคำนี้ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับจิตวิญญาณของเราทั้งหลายทุกคนเราขอบคุณพระองค์และจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันในตอนต่อไปก็คือเป็นตอนที่สิบซึ่งตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของบัญญัติของครอบครัวแต่ในฐานะของผู้ใหญ่นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ